น้ำนั้นมีความสำคัญต่อร่างกายเป็นอย่างมาก เนื่องจากเป็นส่วนประกอบอยู่ถึง 70% ซึ่งต้องนำมาหล่อเลี้ยงกับระบบในร่างกาย ทำให้ใน1วันจะต้องดื่มน้ำ 8-10 แก้วเพื่อให้เพียงพอกับความต้องการของร่างกาย แต่ในการดื่มจริงๆแล้วไม่ใช่เพียงน้ำเท่านั้น ยังมีเครื่องดื่มต่างๆที่มีการผสมรสชาติ กลิ่น สี และสาร เพื่อตอบสนองกับความต้องการ ไม่ว่าจะเป็น คาเฟอีน แอลกอฮอล์ น้ำตาล หลากหลายจุดประสงค์ในการดื่ม ไม่ว่าจะเป็นเพื่อการทำงาน การเลี้ยงสังสรรค์ การผ่อนคลาย หรือเพื่อให้ร่างกายสดชื่น และรู้สึกดีกับรสชาติหวานอร่อย แต่ในการดื่มสิ่งเหล่านี้ก็มีโทษตามมากับร่างกาย ไม่ว่าจะเป็นโรคตับ โรคเบาหวาน โรคไต โรคความดัน โรคกระเพาะอาหาร ซึ่งอาจจะส่งผลให้อันตรายถึงแก่ชีวิตได้ ถ้าดื่มแล้วเพื่อช่วยให้มีสุขภาพที่ดีด้วย มีรสชาติที่อร่อยด้วย ไม่มีสารอันตราย ช่วยปรับสมดุลร่างกายได้ด้วย เครื่องดื่มน้ำผลไม้รวมผสมสมุนไพร ตราไวต้าพลัส ไวต้าพลัส เป็นเครื่องดื่มเพื่อสุขภาพนวัตกรรมจากเยอรมัน ในการสกัดผลไม้และสมุนไพร ด้วยนวัตกรรม ดิฟฟิวชั่น เอ็กแทรก ด้วยวิธีการ Freeze Dry ที่อุณหภูมิติดลบ 20 องศาเซลเซียส จะช่วยให้ได้สารที่มีประโยชน์ต่อร่างกาย และช่วยบำรุงส่วนต่างๆของร่างกาย ช่วยปรับสมดุล ต้านอนุมูลอิสระ Antioxidants ช่วยขับล้างสารพิษ เป็นวิธีง่ายๆในการดูแลสุขภาพ เพียงแค่ดื่มวันละ 1-2 แก้ว ก่อนอาหารเช้าหรือเย็น มั่นใจในคุณภาพไวต้าพลัส ถูกรับรองด้วยหน่วยงานต่างๆ มีความปลอดภัยได้มาตรฐาน ประโยชน์ของส่วนประกอบที่สำคัญในไวต้าพลัส ฝรั่ง ประโยชน์ของฝรั่ง สับปะรด ประโยชน์ของสับปะรด โกจิเบอร์รี่ ประโยชน์ของโกจิเบอร์รี่ ลำไย ประโยชน์ของลำไย มะม่วง ประโยชน์ของมะม่วง มะละกอ ประโยชน์ของมะละกอ มะตูม ประโยชน์ของมะตูม มะยงชิด ประโยชน์ของมะยงชิด ตะลิงปิง ประโยชน์ของตะลิงปิง เสาวรส ประโยชน์ของเสาวรส มะขามป้อม ประโยชน์ของมะขามป้อม สละ ประโยชน์ของสละ ติดต่อสอบถามเพิ่มเติม 0815723850 0815723850